อ๋อ ยังไง ยังไงยังไงนะ อยู่แล้วจะไม่อยู่แล้วของจริง เอายังไง ยังไง มันได้ไหมแล้วนะมี่โอ้โหตึงอีกแล้วตึงอีกแล้วครับตึงอีกแล้ว ครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่แม่น้ำเจ้าพระยาสามโคกปทุมธานีครับผม มีโอกาสออกหมายตกปลาอีกครั้งหนึ่งนะก็หลังจากห่างหายไปเกือบอาทิตย์กว่าๆเกือบ2 อาทิตย์เลยนะทริปนี้ไม่ได้มาคนเดียวแต่ทริปนี้ มีความตื่นเต้นมาให้ดูแน่นอนนะเนื่องจากว่าพอดีเข้าไปดูในโซเชียลนะมีน้ามีไต่อยู่ท่านหนึ่งนะก็ติดตามท่านเขามานานแล้วล่ะนะ ไต่คนนี้ชื่อไต่ตาลสามโคกนะครับนะเจ้าพระยาก็สโลแกนเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจัดให้นะก็โอเควันนี้มีโอกาสได้เจอกับไต่ตาลแล้วก็ไต่ตาลพาเรามาตกเจ้าพระยาอีกครั้งแต่วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวครับเรามากันหลายคนนะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้เรามาใครครับผมสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
โอ้โหเจอกันอีกแล้วนะเนาะ เอาให้รู้เรื่องเอาให้รู้มือเนาะ
ร่วมเดือน
ร่วมเดือนนะกับเจ้าพระยานะ
ไม่เจอกันเลย
เดี๋ยวสู้กันใหม่กับงานนี้เนาะ
ครับ
ที่สำคัญครับนู่นครับไต่ตาลครับไต่ตาลสวัสดีครับผม แม่แต่เจอสีหน้าค่าตาแล้วครับผมนะไต่ตาลโอเคใครชอบแนวนี้นะเดี๋ยวผม ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ทิ้งหน้าเพจหน้า Facebook เขาแล้วกันนะก็วันนี้สวายเจ้าพระยานี่น้าผมทนไม่ไหวแล้วครับนะน้าผมเตรียมตัวเลยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมเกี่ยวยงเกี่ยวเหยื่อเรียบร้อย
คันนี้ดิ
เกี่ยวยงเกี่ยวเหยื่อเรียบร้อยเดี๋ยวน้าเขาจะหวดแล้วพอดีไต่ตาลเขาบอกว่า น้าเวลามาไม่ต้องเอาคันสวายมาอย่างเดียวติดคันตีเหยื่อปลอมมาด้วยก็ดีนะครับนะเนื่องจากว่า บางทีมันไม่แน่ไม่นอนถึงเรามาเล่นงานสวายแต่ถ้าปลาเทโพเข้าก็เล่นปลาเทโพนะแม่ก็เป็นอีก เขาเรียกอะไรเป็นอีก ช่องทางหนึ่งนะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะมันและสนุกสนานแค่ไหนครับผมไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศครับ เอาละครับไปไม้แรกลงแล้วครับไปเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง สวายเจ้าพระยา ไตตาลสามโคก จัดให้ ซี่ เสือกติดผักอีกบัดซบ เอาติดผักเข้าไปอีกกู
ปลาเหรอ
ปลาเปล่าไม่รู้เมื่อกี้มันดึงวืดเลย
ไม่กินอาการไหนไม่งง
ไม่รู้เลยมัวแต่คุยโทรศัพท์ โอ้โหดูคัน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  โค้งตึ๊บเลย
เหมือนที่ตัวนั้นที่ผมมันนอนกินอยู่นั่น
เอาครับ ปทุมธานีสามโคกครับ สวาย
กินนิ่มๆ
จริงกินเบาจัด ถ้าไต่ไม่ทักผมก็ไม่ได้สนใจแล้วนะ
ไม่ มันคงตอบนิดเดียวแหละที่ว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร สว่าง ต้องสว่างต้องสว่าง ที่เราใช้ดี อยู่ได้นี่
เรียบร้อย
โอ้โหพี่สายเต็มโอ้โห
โอ้โห ใสดีว่ะไต แต่ผักก็ดีเหลือเกิน
โอ้โห หางตัวนี้
<laughs> นี่ครับ
นะจะรอดไหมล่ะหัวเรือ
โอ้ย
มันกวักออกให้
เอาเรื่องครับเอาเรื่อง หายใจหายคอไม่ทำไปเต็มที่เลย
ไปดันมางี้หน่อยให้มันไปทางนี้
โอ้ใช้ดีว่ะ
ผมถือข้าง
อุ้ยได้สามได้
เจ
สุดยอดสุดยอด
สี่ต้องมี
สี่ต้องมีนะตึงเลยนะไปครับไต่แล้วตามต่อครับตามต่อ ไต่ตาลเจ้าพระยาครับผมไป
อ๋อยังไม่ได้หมดใช่ไหม
โอ้โห เช้านี้ก็3ตัวนะครับนะ3ตัวแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะกับสวายเจ้าพระยานะสามโคกปทุมธานีไปตามต่อครับตามต่อ
เอออาจจะอยู่
มาครับนามีก็ได้อีกตัวแล้วครับนะ ทางนู้นก็กำลังจะปลดทางนี้ก็กำลังจะกินโอ้โหให้วุ่นให้วายกันไปหมดครับ ไตตาลเจ้าพระยาสามโคก นั่นไตตาลกำลังปลดปลาให้ครับนะ
เบาจริง
นามี่ก็กำลังสับ อีลุงตุงนางตอนนี้อันนี้สายยูนะ สายยูก็เป็นปลาเนื้อดีชนิดหนึ่งครับ
นี่ลูกกุญแจ
ฮะ <laughs> มาเดี๋ยวมาดูนามี่ครับมาดูนามี่ครับ
ไม่ได้ผมอยู่
มาแล้วนามี่มาแล้ว โอ้ย
จริงเหรอเมื่อกี้อ่ะ
มาอีกตัวแล้วครับมาอีกตัวแล
แม่ง วัดหลายที่อยู่เลย
้ ว ของดีเจ้าพระยาครับของดีเจ้าพระยานะ
โอ้โหตัว
มาเดี๋ยวมาดูกัน ของดีเจ้าพระยาไตตาลสามโคกสายตาลเจ้าพระยาครับผม มันยังไงนะมี่มันยังไง ดูที่หน้าตามันจะเป็นยังไง
กินเบาๆกินเบาจริงๆมันจะไม่วัด
เฮ้ยผมว่าตัวนี้ต้อง มีไซส์แหละ
มาดิ
โค้งกันไปเชียว
หนักเท่าไหร่ก็ไม่ใช่เล็กดูดิ
โอ้โห สามได้ โอ้โห งัดมา รู้เรื่องกับเบื้องล้าวครับ
สู้ตรงนี้ตรงนี้มั้งวะ ดูกันเนี่ยกินนิดเดียวเขาเลยวัดแม่ง
ดีแล้วนะ
สายตาว่าเนาะ
บางทีเราต้องถามเทคนิคจากคนที่เขาตกทุกวัน ของเราอยู่ที่แพ <laughs> รอลอกลั่นมาแล้วครับมาอีกตัวแล้วครับนะ
ตัวพี่แก่กินไป
แม่ นี่ครับมาอีกตัวแล้วครับ ของจริงของจริงของจริง ไปครับเดี๋ยวตามดูต่อครับว่าจะเป็นยังไงครับวันนี้มันแน่นอนครับผมสุดยอด
ปลากินปลา
ครับผมตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่ร้านอาหารเนาะพักเที่ยงเมื่อเช้า ดึงประมาณ10กว่าตัวได้แต่ว่าได้จริงๆก็ประมาณ 6-7 ตัวแล้วนะ
จับอาการไม่ถูก
เพราะเนื่องจากว่า แต่ละวันแต่ละวันปลาก็กินแตกต่างกันออกไปนะเคยมารอบที่แล้วนะกินแบบดึงรอบนี้นี่ กินแบบถอนนะ อาการก็แตกต่างกันออกไปพอดีไต่ตาลก็แนะแนวหรือว่าบอกทริคเล็กๆให้เราไม่งั้นก็อาจจะพลาดได้แต่เราก็ยังมีเวลาอีกครึ่งวันนะครับนะตอนนี้เรามาอยู่ร้านอาหารที่หนึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อร้านอะไรนี่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกับข้าวกับปลาที่นี่กันแล้วกันเนาะแต่ตาลที่นี่เด็ดเลยใช่ไหม
เด็ดจัด
เด็ดจัดนะราคาก็มิตรภาพด้วยนะที่เห็นนะอ่ะไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการกินข้าวช่วงวันของพวกเรากันแล้วกันครับผมไป ครับตอนนี้เราก็กลับมา ลุยช่วงบ่ายต่อนะครับนะ นี่ครับดูน้ำมี่เกี่ยวเหยื่ออยู่ครับตอนนี้ น้ำมี่ก็กินข้าวเรียบร้อยมีแรงแล้วใช่ไหมนะ
มีอะไรฮะ
พร้อมที่จะลุยช่วงบ่ายเนาะ
หน่อยนึงหน่อยนึง
เราก็สู้กันจนกว่า ฟ้าฝนจะไม่เป็นใจแหละเนาะเพราะว่าอากาศเราดูมาก็เขาว่าช่วงบ่ายจะ มีงาน <laughs> ครับนะฉีดหัวเชื้อเข้าไปนิดนึงนะเร่ง
มีงาน
นิดนึงอ้าวโอเคครับเดี๋ยวลุยกัน นะยังไง ยังไงนะยังไงยังไงนะยังไง มันยังไงกันนะน้ำมียังไง เอาเลยโอ้โหคามือคาลำเลย โอ้โห เอาจัดไปน้ำมีจัดไป โอ้โหสาวไป มาแล้วครับน้ำมีเอสมุนไพรปลาทอด สาวมาน้ำมีสาวมา
มันก็อยู่ใต้แล้วนะ
น้าเอาสบายเพราะผมไปแล้วเหยื่อผมอยู่นู่น มาแล้วครับน้ำมีมาตัวแล้ว โอ้โหขันกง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  ไบสันบิ๊กฟิช10 ฟุต 10 ฟุตหรือ9 ฟุตเนี่ย
ซื้อ9 ฟุตหมดเลยนะ
จัดไปนะจัดไป มาแล้วครับน้ำมี่จูงมาแล้วครับ โอ้มีไซส์นะดูแล้วมีไซส์นะ นี่ไง มี3ครับตัวนี้ เหลืองอีเนงเลย
แค่ไปกินคามือนะ
เอายังไง ยังไง มันได้ไหมแล้วนะมี่โอ้โหตึงอีกแล้วตึงอีกแล้วครับตึงอีกแล้ว โอ้โหของจริง
แค่ปลาหย่อนนะ
โอ้โห สาวขึ้นมานะมีสาวขึ้นมาโอ้โหฮอตจังเล้าบ่ายเนี่ยไปกินอะไรมาตะกี้เนี่ย หมูกระเทียมทำพิษนะครับ ของจริง มาอีกแล้วนะมี่เล่นอีกแล้วครับ โอ้โห ของจริงครับนะมี่ของจริงครับนะ <laughs>
ว่าเรากินผัดกะเพราแล้ว
ตายเราไปกินผัดกะเพราไปเลยไปกับกะเพราเลยครับ เอาครับเอาครับ เดี๋ยวดูน้ำมี่ครับเดี๋ยวดูน้ำมี่กัน เรือก็กำลังผ่านครับ โอ้ย ของจริงครับน้ำมี่เสสมุนไพรปลาทอด กับไต ตาลสามโคกเจ้าพระยาครับผมโอ้โหดูคันดูคันดูคันโอ้โหโอ้โห คันใบสันเนาะ ใบสัน Big Fish นะ ใบสัน Big Fish ครับลอกเอ็น
นครทั้ง3 คันเลยอ่ะ
<laughs> เอาบังซี่ตาถงก็เอาบังซี่โอ้โห ตาถงจะยอมที่ไหนแล้ว อ้าวเฮ้ย อะไรวะ
เมื่อกี้อยู่น่ะ
อยู่นะ โอ้โหน้าธงหลุดครับ น้ำมี่ดิ้นเลยครับตายห่ากะเพราทำพิษครับน้าธง <laughs> โอ้เฮ้ยเมื่อกี้อยู่แล้วนะ โอ้โห เอาใหม่ครับสู้ใหม่สู้ใหม่ครับไม่ยอมครับไม่ยอมครับวันนี้ไม่ยอมครับ
ยิงถอนจริง
โอ้โหของจริงครับ
นี่ย่อมจะถึง
ดูสิจู โอ้ย เขาบอกให้เอาอีก8ตัวผมก็เลยจัดให้ครับไต่ต้านเขาบอกอีก8ตัว อีก8ตัวเท่านั้นจะได้กลับบ้านแล้ว มาดูดู
ใครคิด
มาครับอีก8ตัวเท่านั้นจะได้กลับบ้านแล้วเอ้ยโอ้โหนึกว่าหลุดไม่หลุดเว้ย
ตัดอีกมาหน่อยแล้ว มันมีโหดเลยนะ ผมว่า3ตัวทั้งเช้านะ
ครับ
ทุกคลิปทุกตัวดูบุหรี่ทุกตัว นะ เพราะคุณจะ สายมันดูบุหรี่ ผมดูจริงว่างกัน อันนั้นจะไม่ให้ว่างให้ตักปลาตลอด ก็อยากจะเลิกตักเลย
เปียกไปหมดแล้ว
ที่นี้ไม่เคยไปเจ็บไปแปะ
โอ้โห ยังไงครับ ทางนู้นก็กินทางนี้ก็สับ ให้มั่วกันไปหมดครับตอนนี้ โอ้ย โอ้ย
ตั้งคันสูงอะเนาะ
โอ้ย
ไอ้
โอ้ย
จังหวะวัดมันมีน้อย ตั้งคันสูงไปแล้วไง
โอ้ ย
นี่วัดเต็มหงายท้องเลย
พอยางตาย
โอ้ยเมื่อกี้พอดีตัวเลยมึงเอ้ย
เอาครับไปสู้ต่อครับสู้ต่อ ครับผม ตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วนะ โอ้โหเราไม่ไหวเลยนะด้วยสภาพร่างกายของณธงที่อายุเยอะขึ้นแล้วก็บวกกับมีไข้ที่น้อยๆนะแล้วก็น้องมี่เองก็บอกโอ้โห ช่วงบ่ายโมงถึงไม่ถึงบ่าย 2แล้วโอ้โหสับกันให้มั่วให้วุ่นให้วายกันไปหมดเลยนะ ก็คงเดี๋ยวบ่าย 2:30ก็คงจะกลับแล้วนะไม่ไหวแล้ว และอีกอย่างนู่นนะครับนู่นเมฆฝนกำลังมาครับนะ เดี๋ยวจะ เปียกสักหมดนะก็เดี๋ยวอีกเหยื่อนึงนะครับนะ เอาแค่บ่าย 2:30พอรอบนี้กับไตตาลสามโคกเจ้าพระยาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไงเป็นแรงเชียร์แรงใจแล้วด้วยนะเหยื่อสุดท้ายนะขอเด็ดๆหน่อยแล้วกันครับผมไป อ๋อ ยังไง ยังไงยังไงนะ อยู่แล้วจะไม่อยู่แล้วของจริง
โอเค ย่างแล้ว
น้ำมี่มาแล้วครับโอ้โหน้ำมี่เอ๋สมุนไพรปลาทอด จะกลับเอาอีกแล้ว ของแท้
อยากนั่งดูคนอื่น
ไตตาลของแท้
นะหาจังหวะวัดนะ
ผมยังหรอกเดี๋ยวถ้าผมวัดออกขวาเลย หนาเลย นี่ครับ จัดไป แหม สวยๆตัวนี้ เน้นๆสวยๆ ตื้อเลยไงโอ้โห
อยากรู้เท่าไหร่ ผม จริงเนี่ย
จัดไปครับจัดไป หอมจริงครับมากับไต่ตาล นี่เป็นทริปแรกของไต่ตาลเลยนะเดี๋ยววันหลังจะมาอุดหนุน ตกปลากดบ้างตกกุ้งบ้าง
ตกสาวอบตบ้างเลย
ฮะ <laughs> เดี๋ยวพาไปตกหน่อยสิ
พาไปเซ็นชื่อหน่อย
แม่ นี่เราคุยเรื่องปลาใช่ไหมเนี่ย ปลามีจดทะเบียนครับตอนนี้ มาครับเดี๋ยวมาดูปลาจดทะเบียนกัน สัตว์ใจสัตว์ใจครับ ของใหญ่ สามโคก พูดถึงสามโคก ก็ต้องงัดโคกตัวนี้ขึ้นมาก่อนครับ เจ้าพระยาสามโคกครับ มาแล้วโอ้โหตัวดีตัวดี มาครับนี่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  อุ๊บโอ้โหเรียบร้อย โอ้สุดยอด โอเคครับ เราก็คงจะประมาณนี้ก่อนครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูปลากันที่บ้านไต่ตาลเนาะ
ไปดูที่บ้านงาน
เดี๋ยวไปดูที่บ้านงาน
เฮ้ยไปอบตดีกว่า
ไปอบตนะ <laughs> โอเคโอเคครับไปเดี๋ยวเสร็จจากนี่เดี๋ยวเราก็คงเคลื่อนตัวเองไปที่บ้านไต่ตาลเพื่อจะเก็บสัมภาระสิ่งของตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วครับนะ
ใช่
ตอนนี้ บ่ายสองครึ่ง แล้ว โอ้ ยอมรับว่าสนุกสนุกไหมนะ
พอได้ม่วนอยู่
ผมได้ตึงมือเลยตึงแขนเลยนะ
ตัวนี้กันหนักกว่าเรื่องนะ
โอเคครับไปไปไป ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงบ้านไต่ตาลแล้วนะครับนะ โอ้โหกว่าจะเอาขึ้นจากท่าได้เอาเรื่องเหมือนกันครับนะ เราก็คิดว่าเราไม่ได้เยอะแยะมากมายครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูผลงาน อะไร ไต่ตาลก็แล้วกันนะผลงานแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสามโคกปทุมธานีหมายไต่ตาลนะครับนะนี่ครับไต่ตาลกำลังเอาออกมาโหไซส์ สวยๆทั้งนั้นเลยนี่เดี๋ยวครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่ากี่ตัว แทบจะไซส์เดียวหมดเลยนะไต่ตาลนะ
4 โล 3 โลทั้งนั้นอ่ะ
เนี่ย เดี๋ยวถ้าใครชอบผลงานแบบนี้ครับชอบความมันแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไต่ตาลไว้อ้าวเดี๋ยวถามไต่ตาลเลยไต่ครับเบอร์โทรศัพท์ไต่อะไรเดี๋ยวเผื่อท่านสมาชิกท่านใดที่เข้ามาดูคลิปผมแล้วสนใจอยากจะมาขอเบอร์หน่อยครับ
083ครับ
ครับ
534
ครับ
9963ครับ
เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรของไต่ตาลไว้อีกทีหนึ่งเนาะเผื่อใครอยากได้ความมันแบบนี้บอกเลยว่าโอ้โห ทั้งสนุกทั้งมัน บอกเลยแต่ของแบบนี้ก็เป็นบางจังหวะนะจังหวะผมมันก็ประมาณนี้แหละครับนะเพราะว่าถือว่าสุดยอดแล้วด้วยอายุอานามผมกับน้ำมี่ก็ โอ้โหหลุดหลายตัวเหมือนกันนะเนาะ
เยอะ
ด้วยความที่เราก็ไม่ได้ชำนาญมากมายเนาะ
ใช่ใช่
แต่ก็ไต่เนี่ยพาเราไปเอาตัวรอดไม่อย่างนี้ก็อย่าเรียกว่าเอาตัวรอดเลยนะเนาะโอ้โหแบบมือไม้สั่นหมดเลยอะเนาะ
ปวดหลัง หนัก
โหแล้วดูไซส์ครับดูไซส์ อือหือ
ทิโพ
เทโพ
จะว่าไม่ได้เทโพได้ไงก็มาได้เทโพ
สุดยอด จังหวะที่ได้เทโพเนี่ยพอดีกล้องผมว่ามันดับไปพอดีเลยครับ เลยไม่ได้ถ่ายเทโพไว้ให้ดูนะ
เดี๋ยวฟอร์มเทโพงานเทโพ
โอเค กี่ตัวนะลองนับดิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ตัว
17ตัวนะครับนะ
โอเค
ปลาเกม17ตัว
เป้าเราตั้งไว้20
เป้าแล้วโอ้โหจริงๆเราหลุดไปเกือบ6ถึง10ตัวได้ถึงเกือบ10ตัวได้ด้วยความอ่อนของเราทั้งคู่เนาะ
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่ง
โอเคคลิปนี้ก็คงแค่นี้ครับผมเนาะ ถือว่ามันเลยทีเดียวนะใครอยากจะมาก็เดี๋ยวโทรมากันแล้วกันกับไตตาลสามโคกปทุมธานีคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันคลิปหน้าเราจะทำอะไรที่ไหนไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตกปลาเล็กๆนี้ด้วยแล้วกันคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ โอ้
ไปตรงนั้น
โอ้ยตึงมากเล
เป็นเงี้ยไม่ต้องไปตกอะไรงั้นอ่ะ
ย <laughs>